อำเภอยะรังมีพี่น้องประชาชนนับถือศาสนาอิสลาม 95% นับถือศาสนาพุทธ 5% มีคำขวัญสองยุค ยะรังเมืองเก่า นกเขาเสียงดี ลูกหยีอร่อย และลองกองพวงโต ส้มโอเงินล้าน เทศกาลเดินวิ่ง แข่งเรือ ของดีเมืองยะรัง นับจากที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี นายวีรพงษ์แก้วสุวรรณ ได้มอบนโยบายการปฏิบัติราชการ โดยการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รู้รักสามัคคี เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สู่ยุทธศาสตร์ สานงานต่อ ก่องานใหม่ ร่วมใจพัฒนา นำพาปัตตานีสู่สันติสุข โดยเป้าหมายสูงสุดคือ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ถือเป็นการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของภูมิสังคม และสามารถปฏิบัติได้จริง โดยเน้นการพัฒนาคนเป็นตัวตั้ง และยึดหลักผลประโยชน์ของประชาชน โดยการมีส่วนร่วมการตัดสินใจจากทุกภาคส่วนเป็นแนวทางการขับเคลื่อนงาน ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยะรังขอรายงานผลการดำเนินงานในห้วงวันที่ 1 ตุลาคม 2557 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 ตามยุทธศาสตร์ดังกล่าว โดยมีผลการดำเนินงานเป็นรูปธรรมพอสังเขปดังนี้ 1. การรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากประชาชนที่มาติดต่อณศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ด้วยการเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบข้อเท็จจริงที่ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ หรือลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยการบูรณาการกับชุดปฏิบัติการหน่วยเคลื่อนที่เร็วประจำตำบล 2. บริการข้อมูลข่าวสารให้คำปรึกษาในเรื่องการกู้ยืมเงินเพื่อการเกษตร หนี้นอกระบบ ความยากจนของครอบครัว เป็นต้น อีกทั้งได้ทำการเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ การปฏิบัติงานของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ผ่านกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่ กิจกรรมคลินิกเกษตร เป็นต้น 3. การไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาท ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยะรังได้สรรหาบุคคล เป็นผู้ไกล่เกลี่ยและประนีประนอมข้อพิพาททางแพ่ง ซึ่งเป็นบุคคลที่ทราบปัญหาข้อเท็จจริงในตำบลหมู่บ้าน และชุมชนเป็นอย่างดี ซึ่งที่ผ่านมาเห็นเป็นรูปธรรมหลายๆ ครั้ง ส่งผลให้การไกล่เกลี่ยประนีประนอมข้อพิพาทมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยให้บุคคลเหล่านั้นดำเนินการไกล่เกลี่ยข้อพิพาททางแพ่ง 4. การช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยะรัง และชุดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว สำรวจการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส หรือผู้ยากไร้ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ในพื้นที่ เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และช่วยเหลือประชาชนผู้ด้อยโอกาสให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ซึ่งถือเป็นหนึ่งในภารกิจของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ โดยมียอดผู้ด้อยโอกาสที่ได้รับความช่วยเหลือเกือบ 400 คน 5. บทบาทหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการปฏิบัติหน้าที่เป็นเครือข่ายยุติธรรมชุมชน อำเภอยะรังดำเนินการจัดประชุมถ่ายทอดความรู้ และวิธีการปฏิบัติงานเป็นเครือข่ายชุมชนแก่กำนันและผู้ใหญ่บ้าน ในห้วงวันที่ 19 มีนาคม 2558 เพื่อให้มีความรู้ ความเข้าใจการเป็นเครือข่ายชุมชน สามารถดำเนินการด้านการอำนวยความเป็นธรรม แก่ประชาชนอย่างมีประสิทธิภาพ และปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือแก่ประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ผ่านช่องทางศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน และการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน โดยมีผู้ใหญ่บ้านและกำนันเป็นผู้ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภายในหมู่บ้าน ซึ่งสามารถสรุปผลการปฏิบัติงานด้านการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ในห้วงวันที่ 1 ตุลาคม 2557 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2558 เสร็จสิ้นและยุติจำนวน 20 เรื่อง 6. การทำงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานี ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยะรัง ได้ติดต่อประสานงานร่วมกับสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดปัตตานี เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ด้วยการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน อาทิ การลงพื้นที่เพื่อมอบบ้านให้แก่ผู้ด้อยโอกาส การมอบเงินช่วยเหลือทุนประกอบอาชีพจากกองทุนคุ้มครองเด็กจังหวัดปัตตานี การแจกจ่ายถุงยังชีพพระราชทานแก่ผู้ยากจน การมอบรถเข็นแก่ผู้ป่วยที่ไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้ จากผลการดำเนินงานที่กล่าวมานี้ อำเภอยะรังได้ปฏิบัติราชการเพื่อปรับความคิด ความเชื่อ ความเข้าใจที่ถูกต้องในด้านจิตวิทยาเชิงรุก โดยการประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อความเชื่อมั่น ความไว้วางใจ ความรู้สึกที่ดีระหว่างภาครัฐ ประชาชน ให้เกิดความคิดในเชิงบวก สร้างความชอบธรรมตามหลักศาสนา ให้เกิดการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข ตามหลักวัฒนธรรม ประเพณีดับไฟใต้ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชน อยู่ดีมีสุขต่อไป ตามยุทธศาสตร์ สานงานต่อ ก่องานใหม่ ร่วมใจพัฒนา นำพาปัตตานีสู่สันติสุข ภายใต้หลักการทำงานที่ว่า ผดุงความยุติธรรมด้วยใจ คนยะรังยิ้มได้